ช่างเบิร์ดสอนซ่อมเครื่องชงกาแฟนะครับวันนี้พามาดูเครื่อง lamarzocco นะครับ lamarzocco เป็นเครื่องอิตาลีนะครับ ปัญหาก็คือน้ำฝั่งด้านฝามือนะครับ น้ำออกน้อยมากนะครับ ลองเปรียบเทียบกับตัว ซ้ายมือนะครับ อันนี้ตัวฝามือตัวซ้ายมือนะครับ น้ำออกแรงดีมากเลยครับเห็นไหม แต่ว่า มันเป็นข้างเดียวนะครับ เป็นข้างเดียวก็ง่ายต่อการวิเคราะห์หน่อยนะครับ เพราะว่า มันอาจจะผ่านตัวคอปั๊มมาเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ว่าอาจจะโซลินอยด์อาจจะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวเราจะแกะออกมาดูกันนะครับ ฝาครอบด้านบนก็เอาออกก่อนนะครับ เอาฝาด้านบนออกเพื่อที่จะดูตัวโซลินอยด์ ครับโซลินอยด์อยู่ด้าน ด้านบนนะครับ ด้านบนของตัวเครื่องนี่ฝายกออกก่อนนะครับ ง่ายต่อการ ที่จะตรวจเช็คเครื่องนะครับตรวจเช็คเครื่อง ก็ที่ตามที่คิดไว้นะครับ ตัว flow meter ตัวนี้นะครับ flow meter จะติดอยู่บนหัวชงเลยของ เครื่องลามานะครับ ตัวนี้แกะออกมาดูนะครับ แกะออกมาดูอาจจะมีตะกอนตะกันนะครับ ที่มันสามารถที่จะไปอุดตันได้ หรืออาจจะเป็นที่ตัวโซลินอยด์นะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กันแล้วก็ ทางไหลของน้ำนะครับ มันรูเล็กนิดเดียวนะครับ มีโอกาสที่จะตีบตันได้ง่าย จากการ สะสมของตะกันนะครับ นั่นก็คือเป็นหินปูนนะครับ ที่ มันสามารถที่จะไปอุดรูนี่ตัวโซลินอยด์ดึงออกมาแล้วนะครับ ตัว flow meter นะครับ ไม่ใช่โซลินอยด์ flow meter เห็นไหมครับ รอบๆจะเป็นหินปูนเลยนะครับ ตัวใบพัด ตัวข้างในตรงกลางต้องถอดมาเช็คดูนะครับ หลังจากทำความสะอาดแล้วก็ลองมา test เครื่องดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวลามานี่จะ อุณหภูมิต้องได้ก่อนนะครับ ถึงจะ กดชงได้นะครับ ตอนนี้เรา test เครื่องอุณหภูมิได้แล้ว แล้วก็จะลองเครื่องนะครับ จะลองเครื่องกัน ก็ปิดฝากลับคืนไปนะครับ ปิดฝาที่เราถอดมั่นใจแล้วว่าเป็นที่ตัว flow meter นะครับ ตีบตัน หลังจากทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาเครื่องแล้วก็ test เครื่องนะครับ นี่อัดกาแฟเรียบร้อยนะครับ เรามาดูน้ำกาแฟกันจะเป็นยังไงครับ กดชงนะครับ โอเคเลยทีเดียวนะครับ ไหล ไม่แรงมากนะครับ น้ำกาแฟกำลังดีนะครับครีมาออกเยอะมากนะครับ อันนี้ จากการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ test เครื่องชงกาแฟเห็นเห็นกันเลยนะครับ ครีมาออกดีนะครับครีมาน้ำไหล ปกติแล้วนะครับ จากการทำความสะอาด